สวัสดีครับนักลงทุนครับพบกับ Coffee Break นะครับกับผมนะครับชัยยศ ทิวางกูนะครับ ช่วงเช้านะครับตลาดหุ้นก็ของไทยนะครับก็แกว่งตัวนะครับต้องบอกว่าแกว่งตัวแคบๆเลยนะครับบวกลบอยู่ประมาณสัก ห้าถึงสิบ จุดแค่นั้นเองนะครับ อันนี้นะครับก็ประเด็นก็คงมาจากในเรื่องของความกังวลในส่วนของตัวโควิดนะครับที่กลับมาระบาดรอบใหม่นะครับซึ่งเมื่อวานนี้เราจะเห็นตัวเลขของผู้ติดเชื้ออยู่ที่ระดับประมาณสักสามร้อยกว่าราย นะครับวันนี้ปรากฏว่าสี่ร้อยกว่ารายนะครับทำให้ยังคงเป็นแรงกดดันต่อทิศทางตลาดหุ้นบ้านเราในวันนี้นะครับ ก็ส่งผลให้ ดัชนีเนี่ยแกว่งตัวแคบๆนะครับโดยหุ้นในช่วงเช้านะครับตัวที่ปรับตัวขึ้นมาดีๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นในกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากในเรื่องของตัวโควิด สิบเก้า นะครับอย่างเช่นตัว ที คิว เอ็ม นะครับซึ่งเป็นหุ้นที่แนะนำในส่วนของ Block Trade ของเรานะครับ ได้ประโยชน์จากเรื่องของการทำประกัน โควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นนะครับรวมถึงตัวศรีตรังโกลฟส์นะครับก็มาจาก demand ในการใช้ถุงมือยางเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้เป็น หุ้นบางตัวนะครับที่ได้รับประโยชน์จากตรงนี้ไปนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของตัว most active บ้างนะฮะ อ่ะโอเคตัวแรกนะครับจะเป็นในส่วนของตัวศรีตรังนะครับตัวที่สองเป็นศรีตรังโกรฟนะครับ แล้วก็เดลต้า เค ที บี นะครับทิสโก้นะครับแล้วก็ไล่เรียงกันมานะครับก็เราจะเห็นว่าหุ้นที่ แกว่งแกว่งตัวพวกนี้เนี่ยหรือว่าปรับตัวอยู่ในแดนบวกเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็คงจะเป็นหุ้นที่ได้ได้ประโยชน์จากที่ที่เราได้พูดคุยกันไปกี้นี้นะครับ ทีนี้มาต่อกันนะครับในส่วนของภาพทางด้านตลาดหุ้นรอบบ้านนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็ปรากฏว่าในส่วนช่วงเช้านะครับ ญี่ปุ่นนะครับลบไปประมาณยี่สิบจุดนะครับฮ่องกงนะครับบวกเพิ่มขึ้นนะครับเป็นสามร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ไต้หวันบวกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยจุดนะครับแต่ว่าที่น่าสนใจนะครับคือในส่วนของฟิลิปปินส์นะครับโอ้โหลบค่อนข้างเยอะนะครับลบประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับอินโดนีเซียนิ่งๆนะครับส่วนของบ้านเราก็ อ่ายังอยู่บวกเล็กๆนะครับบวกบวกไม่เยอะมากนะครับ มาดูในฝั่งของดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับดาวโจนส์ฟิวเจอร์บวกอยู่ประมาณห้าสิบสองจุดนะครับแล้วก็น้ำมันลงนะครับน้ำมันย่อตัวลงประมาณห้าสิบหกเซนต์นะครับ มาดูทองคำบ้างนะครับทองคำอยู่ในบวกนะครับบวกอยู่ประมาณห้าเหรียญนะครับห้าเหรียญนะครับทองคำ เงินบาทนะครับยังเป็นสิ่งที่ผมมองว่าน่ากังวลนะครับในช่วงนี้เกี่ยวกับทิศทางของตัวฟันโฟนะครับก็คือ ค่าเงินบาทตอนนี้อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสี่สอง นะครับอ่อนค่าลงมาต่อเนื่องเลยนะครับเพราะฉะนั้นทิศทางฟันโฟช่วงนี้เนี่ยถ้าเราจะหวังพึ่งพาว่าเขาจะมาไหลเข้าอะไรเงี้ยผมคิดว่าอาจจะพึ่งพาได้ยากนิดนึง นะครับส่วนตัวบอนด์ยิวนะครับทรงๆครับ หนึ่งจุดหกหก นะครับ อ่ะโอเค ทีนี้เรามาอัปเดตกันนะในส่วนของสถานการณ์ทางด้าน เส้นเด็กนะครับทางด้านสัญญาณเทคนิคว่าเราจะเอายังไงกันต่อนะครับก็ช่วงเช้านะครับอ่าสัญญาณถือว่าพอดีพอดูได้นะครับพอดูได้นะครับเพราะว่ามีการ rebound ขึ้นมานะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ indicator ที่ยังทิ้งตัวลงนะครับ เอ็ม เอ อาร์ เอส ไอ แม้จะเริ่มเริ่มเด้งกลับแต่ว่าก็ยังโมเมนตัมถือว่าน้อยนะครับเพราะนั้นวันนี้นะครับ ถ้าจะเด้งกลับไรแล้วดูดีขึ้นเนี่ยคุณจะต้องปิดหนึ่งห้าหกศูนย์นะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่เราพูดคุยกันมานานอยู่แล้วนะครับหนึ่งห้าหกศูนย์นะครับ ถ้าปิดแล้วเกินแนวนี้หนึ่ง ห้าหกศูนย์ ผมยังมองว่าพรุ่งนี้มีโอกาสที่จะ rebound ได้นะครับแต่ถ้าเด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งมาแล้วปิดไม่เกินหนึ่งห้าหกศูนย์ผมมองว่าพรุ่งนี้ยังมีโอกาสของการอ่อนตัวลงมาอยู่ นะครับส่วนช่วงบ่ายเนี่ยเรามองภาพของการแกว่งตัวนะครับกรอบด้านบนนะฮะจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งห้าหกห้านะครับอันนี้เป็นด้านบนนะครับส่วนด้านล่าง นะครับจะเป็นหนึ่งห้าห้าศูนย์นะครับประมาณนี้นะครับสองกรอบนี้นะครับช่วงบ่ายก็เน้นเป็นจังหวะของการเข้าซื้อแบบเก็งกำไรไปนะครับ มาดูกันนะครับในส่วนของตัวหุ้นแนะนำนะครับทางด้าน กลยุทธ์นะครับจะเป็นในส่วนของทางด้าน บี ซี เอช นะฮะ ชโยนะครับแล้วก็ Precious Shipping นะครับ ในส่วนของตัวหุ้นทางด้านสัญญาเทคนิคนะครับ ตัวที่เราแนะนำนะครับในช่วงบ่ายจะเป็นในส่วนของ อาร์ ซี แอล นะครับภาพรวมเนี่ยเป็นลักษณะการกลับตัวแบบ W นะฮะแล้วก็ ตัวราคาเนี่ยมีการดีดตัวผ่านกรอบพักตัวขึ้นมาได้ด้วยนะครับแล้วก็วันนี้เริ่มมีวอลลุ่มเข้ามาให้เราได้เห็นแล้วนะครับเพราะนั้นเราแนะนำ เก็งกำไรนะครับสำหรับตัว อาร์ ซี แอล นะครับแนวรับ ยี่สิบหกจุดห้า แนวต้าน ยี่สิบแปด นะฮะจุดคัทลอส ยี่สิบห้าจุดห้า นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัว ซี ดับเบิลยู ที อันนี้กราฟถือว่าใช้ได้เช่นกันนะครับเป็นละสองการ ขาขึ้นนะฮะแล้วก็มีการพักฐานมาแล้ว นะครับล่าสุดก็เป็นละสองการกลับตัวแบบตัว W นะครับ indicator มานะครับ volume ถือว่าใช้ได้นะฮะ ก็แนะนำเป็นละสองการเก็งกำไรนะครับ แนวรับนะครับ สามจุดเจ็ดสอง แนวต้าน สามจุดเก้า นะฮะจุด cut loss สามจุดหกศูนย์ นะครับ โฟอิน นะครับในช่วงเช้าเป็นตัว อาร์ เอส นะครับ Titan อาร์ ซี แอล อ่าเป็นตัวที่เราแนะนำด้วยนะครับ ที คิว เอ็ม นะครับแล้วก็ Tata Steel นะฮะส่วน โฟ out นะครับ วี เอ็น ที ปตท.สผ.นะครับ ที ดับเบิลยู แซด นะครับ แบม นะฮะแล้วก็ตัว ดี ซี ซี นะฮะ ส่วนอันนี้เป็นสถานการณ์โควิดนะครับอันนี้ยอดผู้ป่วยล่าสุดก็อยู่ที่ สี่ร้อยห้า รายนะครับสำหรับตัวเลขวันนี้นะครับ ในส่วนของประเด็นข่าวอื่นนะครับดัชนีเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนมีนาคมนะครับลดลงจากเดือนกุมภาพันธ์ นะครับ อ อยู่ ที่ระดับ สี่สิบแปดจุดห้า นะครับหลังจาก กุมภาพันธ์อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสี่ นะครับอันนี้ก็เป็นความกังวลเรื่องโควิดรอบใหม่แล้วก็การเมืองในประเทศนะฮะ ที คิว เอ็ม นะครับวันนี้บวกได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรับ sentiment เชิงบวกนะครับจาก demand การทำประกันภาคขึ้นนะครับส่วนกลุ่มเหล็กนะครับหลายวันที่ผ่านมานะครับเป็นเดือนแล้วนะครับก็มีการปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าวันนี้ตัวที่นำมาคือ ไอ เอ็น โอ เอ็ก นะครับตัวแซมแล้วก็บางสะพานนะครับ รับแรงหนุนจากราคาเหล็กพุ่งขึ้นนะครับโดยในเดือนมีนาคมเนี่ยอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยห้าจุดแปด นะครับสูงสุดในรอบเจ็ดปีนะครับแล้วก็เป็นการปรับตัวขึ้นสามเดือนติดต่อกันด้วยนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ พี ที จี นะครับตั้ง เอส ซี บี เอส นะเป็น เอฟ เอ นะครับ ส่งปาล์มคอมเพล็กซ์เข้าตลาดหุ้นนะครับ คิว สอง ปี หกห้า นะครับระดมทุนขยายกำลังการผลิตนะครับ อ่ะโอเคอันนี้ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับ ในฝั่งของ ทางด้านอัปเดตสัญญาณเทคนิคนะครับ นะครับ สักครู่นะฮะ สวัสดีทุกท่านนะครับคุณทัศนีถาม บี เอ็ม โอ้ บี เอ็ม มันขึ้นมาเยอะแล้วนะฮะ เนี่ย บี เอ็ม มันขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ อาร์ เอส ไอ ระดับ เก้าสิบเอ็ด นะฮะ ก็ เล่นไม่ว่ากันนะแต่ว่าคัดลอสด้วยนะครับมีจุดคัดลอสด้วยนะครับ แนวรับนะครับ สี่จุดแปด นะฮะแนวต้าน ห้าบาท ห้าบาทสิบ นะครับ แล้วก็ ถ้าหลุด สี่จุดหก ให้คัดลอสด้วยนะครับสูงนะครับคุณทัศนีนะครับเตือนด้วยความหวังดีนะครับราคาสูงมากนะครับ เค ซี อี นะครับแนวรับนะครับ แนวรับอยู่ประมาณสักห้าสิบเจ็ดบาทนะครับบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันนะครับ คุณเปรมบอกว่า บีกริมมีเด้ง แล้วตามไหม ไม่ตามนะครับ เนี่ยไม่ตามนะครับ คุณเปรมลองดูนะครับบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันเส้นสีเหลืองเนี่ยเด้งขึ้นมาทีไรก็ติดทุกที นะครับ เห็นไหมฮะ เด้งมาทีไรก็ติดทุกทีเพราะนั้นถามว่าเด้งแล้วตรงนี้คุณเปรมอยากตามตามได้ครับ นะครับสี่สิบห้าขายบาทหนึ่งเอาไหมอ่าถ้าบาทหนึ่งเอาก็ลองดูนะครับ แต่ถ้าไม่อยากไม่อยากได้นะครับไม่อยากได้รอบเล็กๆอยากได้รอบใหญ่ ควรให้ยืนสี่ สิบห้าบาทก่อนนะครับ ทิสโก้นะครับทิสโก้แนวโน้มดีครับก็แนวรับประมาณสักเก้าสิบแปดนะครับส่วนแนวต้านหนึ่งร้อยนะครับผ่านได้ลงไปหนึ่งร้อยห้านะครับ เอ เจ กราฟเทคนิคก็ยังไม่ได้เสียอะไรนะ ครับช่วงเช้าแม้จะมาแม้จะไม่วิ่งแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรฮะราคามันก็แค่เหลืองๆนะครับเพราะนั้นไม่มีอะไรนะครับ ทีรับนะครับเมื่อวานนี้เป็นหุ้นแนะนำของเรานะครับ ช่วงบ่ายก็แนวต้านอยู่ที่ประมาณสองบาทแปดสิบนะครับผ่านได้ไปมองไปแถวสามบาทอีกทีนึงนะครับ ออกไม่ซื้อเพิ่มนะครับยังไม่ซื้อเพิ่มนะครับตัวออกนะครับ เอาแค่ถือก่อนนะครับรอดูสถานการณ์อีกทีนึงถ้าหลุดสิบบาทคัทลอสนะครับคุณคิตตี้นะครับ เอ็กซ์ โอ นะครับแนวโน้ม แนวโน้ม เอ็กซ์ โอ เป็นลักษณะของการ พักตัวนะฮะแนวรับประมาณสิบสามบาทนะครับ พี อาร์ เอ็ม พื้นฐานไม่ทราบนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ cover นะครับพื้นฐานไม่ทราบนะครับแต่ว่าตอนนี้แนว แนวโน้มทางด้านสัญญาณเทคนิคไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าหลุดบริเวณเส้นสิบลงมานะครับ ซี บี จี มีเด้งขึ้นนิดนึงนะครับมีเด้งขึ้นนิดนึงแต่ก็อย่างที่เห็นอยู่นะครับ เด้งขึ้นมาไม่ผ่านเส้นสิบเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ย เพราะนั้นเล่นได้ครับหนึ่งร้อยสามสิบนะครับเป็นจุด take profit นะครับเล่นเด้งได้นะครับแต่ถ้าอยากให้เล่นได้อ่ารอบใหญ่ๆ ควรให้ยืนหนึ่งร้อยสามสิบก่อนนะครับ เอส เค เข้าได้ไหม ก็สัญญาณเทคนิคพอได้อยู่นะครับยังเล่นได้อยู่นะครับแนวรับประมาณบาทยี่สิบสองแนวต้านประมาณบาท สามสิบแล้วก็ประมาณแถวบาทสามสิบห้านะฮะ สัญญาณกราฟใช้ได้ ที ซี ซี ไม่ดีนะครับช่วงเช้าอ่าเนี่ยนะฮะราคาลงนะครับต่ำกว่าเส้นสิบไม่ดีนะครับคุณ ดีเจ บาวนะฮะไม่ดีนะครับ แนะนำเวทแอนซีไป มาดูฝั่ง YouTube นะครับ คุณมดบอกว่าราคากลุ่มเหล็กยังเข้าซื้อได้ไหมลองดูนะครับคุณมดนะครับแต่เหล็กแต่ละตัวเนี่ย ที่ขึ้นมามามันมีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วมันไม่ใช่เพิ่งขึ้นเนี่ยลองดูนะครับ กราฟแต่ละตัวโอบอสกันหมดแล้วนะครับเพราะนั้นถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่ว่าเป็นเรื่องของการเก็งกำไรนะครับข่าวที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยมัน ราคาเหล็กขึ้นมาสามเดือนติดต่อกันนะครับข่าวที่เอามาให้เนี่ยแน่นอนมันมี มันอาจจะช้าไปนะครับมันไม่ใช่ไม้แรกแล้วนะครับ ที ที ซี แอล ก็แนวรับประมาณห้าบาทเจ็ดสิบนะครับห้าบาทเจ็ดสิบนะครับแนวต้านประมาณหกบาทห้าสิบนะครับ ตัว J นะครับ ตัว J พักนะฮะพักฐานนะครับพักตัวลงมานะครับถ้ายืนสามบาทห้าสิบไม่ได้ยังไม่เล่นนะครับ ดับเบิลยู จี อี นะครับแนวรับประมาณบาทเก้าสิบห้านะครับอ่าประมาณนั้นนะครับ ส่วนแนวต้านสองบาทสิบหกนะครับแนวโน้มยังเก็งกำไรได้นะครับ KBank แบงค์ต่ำกว่าเส้นสิบนะครับ wait and see ไปนะครับไม่เอานะ ซินเน็กนะครับ ซินเน็กแนวรับประมาณ ยี่สิบสามบาทเจ็ดสิบ นะครับส่วนแนวต้านประมาณ ยี่สิบสี่บาทแปดสิบ นะครับ สบายนะครับ สบายแนวรับประมาณ ห้าบาทสี่สิบ นะครับ ห้าบาทสี่สิบ แนวต้านประมาณ ห้าบาทเจ็ดสิบ นะครับแต่ว่า โดยรวม overbought นะครับ ระมัดระวังในการลงทุนด้วย อี ซี แอล อี ซี แอล ต่ำกว่าเส้นสิบนะครับ wait and see ไปนะครับ วี แอล วี แอล จุดคัดก็โลวันนี้นะครับประมาณ สองบาทสี่สิบ นะครับ เอส ที อันนี้มีแนวต้านประมาณแถว สี่สิบเจ็ด บาทนะครับเป็นไฮเดิมเขา อ่าช่วงโซนนี้ สี่สิบเจ็ด บาทนะครับอันนั้นเป็นแนวต้านนะครับเราก็ จังหวะในการขายทำกำไรด้วยนะครับ สตาร์คเลิกเล่นหรือยัง แหมเพิ่งเล่นเมื่อวานวันนี้พักตัวลงมาบอกเลิก เล่นแล้วยังไม่เลิกนะครับยังไม่เลิกแต่ว่าเป็นลักษณะของการพักตัวลงมาแค่นั้นเองนะครับก็ดูจังหวะนะครับถ้าย่อลงมาแล้วไม่หลุดบริเวณเส้นสิบ สี่บาทสามสิบผมว่ายังเล่นได้อยู่นะครับสำหรับตัว สตาร์คนะครับ อ่ะโอเคสำหรับช่วงบ่ายนะครับก็อัปเดตประมาณนี้นะครับ ก็ช่วงบ่ายผมคิดว่าภาพรวมของตลาดน่าจะเป็นลักษณะของการ sideway นะครับแกว่งแกว่งตัวนะครับก็ อ่าจะดูจังหวะของการ trading ตามหุ้นที่มี story หรือเป็นหุ้นที่มี อ่า volume เข้ามาก็แล้วกันนะครับโอเคสำหรับช่วงบ่ายฝากไว้ประมาณนี้นะครับส่วนพรุ่งนี้ผมลานะครับผมอ่าลามีธุระนะครับก็คงไม่ได้มาพบกับนักทุนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวคุณอาทิตย์น่าจะมาเข้ามาแทนนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ